สวัสดีครับก็กลับมาดูดวงรายวันกันอีกครั้งนะครับกับครูหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะครับพศสองห้าหกหกนะครับ ตรงกับวันศุกร์แรมสิบค่ำเดือนแปดปีเถาะนะครับตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับ ก็อีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปหน้านะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปมาให้ ฟังกันทุกวันทุกวันนะครับ ก็อีกครั้งเราก็จะมาดูเริ่มจากการดูดวงรายวันกันก่อนนะครับดูดวงรายวันของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับว่าคนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้เป็นเช่นไรเราก็จะมาดูด้วยไพ่น้องเพอร์ซี่นะครับน้องแมวนะครับ อ่ะเรามาดูกันเลยว่าวันนี้คนเกิดวันอาทิตย์ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้โชคลาภได้ระดับ คิงถ้วยนะครับ คิงถือถ้วยเป็นตัวแทนของโชคลาภแสดงว่าวันนี้ถือว่า ก็จะมีโชคลาภเข้ามานะครับในแง่ของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ เพราะว่าระดับคิงก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ต่อจากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของ การงานครับการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ในวันนี้เป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่เก้าเหรียญนะครับ ไพ่เก้าเหรียญเป็นตัวแทนการงานตอบได้เลยว่าวันนี้ ถือว่าการค้าการขายการงานการเจรจา เยี่ยมครับประสบความสำเร็จค่อนข้างดีค้าขายก็ได้เงินได้ทองค่อนข้างเยอะ เจรจาก็อาจจะเซ็นโปรเจกต์หลายร้อยล้านหลายพันล้านก็ได้นะครับแล้วแต่สเกลของงานแต่ละคนนะครับ อ่ะหรือว่าเป็นคนค้าพ่อค้าแม่ค้าขายออนไลน์ถ้าเป็นคนเกิดวันอาทิตย์วันนี้ก็ถือว่า อาจจะได้ลาภค่อนข้างดีค้าขายค่อนข้างยอดขายค่อนข้างปังนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของความรักครับความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ที่มีครอบครัวแล้ววันนี้เป็นเช่นไร ปรากฏว่าได้ไพ่ควีนถือถ้วยนะครับควีนถือถ้วยมาเป็นตัวแทนของความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วสำหรับชาววันอาทิตย์ก็ตอบว่าสัมพันธภาพในครอบครัวยังถือว่าดีเยี่ยมครับเพราะว่าระดับควีนมาเองนะครับทุกอย่างก็โอเคอยู่แล้วครับระดับควีนนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของคนโสดครับคนโสดวันนี้สัมพันธภาพในความในความรักเป็นเช่นไร ปรากฏว่าได้เด็กถือไม้เท้าเด็กถือไม้เท้าถือว่า ความรักยังลงตัวยังคุยกันได้โอเคอยู่นะครับ สามารถที่จะต่อยอดความสัมพันธ์คุยกันอย่างค่อนข้างเข้าอกเข้าใจนะครับสำหรับคนโสดนะครับที่เป็นชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพครับ สุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Sun ครับ โอ้ถ้าขึ้นไพ่ The Sun ในแง่ของสุขภาพก็ตอบเลยว่าสุขภาพวันนี้เตะปี๊บสิบใบก็ดังสิบใบครับถือว่าเยี่ยมครับในแง่ของชาววันอาทิตย์นะครับถือว่าโชคดีครับในแง่ของชาวอาทิตย์ในแง่ของสุขภาพนะครับโอเค หมดแล้วครับสำหรับชาววันอาทิตย์ก็เราก็จะมาดูต่อเป็นรอบของชาววันจันทร์นะครับ ชาววันจันทร์ในแง่การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภวันนี้มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับ มีอะไรที่น่าชื่นใจอะไรที่ต้องระวังบ้างนะครับก็มาฟังผมเป็นรายวันนะครับวันนี้ไม่ดีก็รอคนพรุ่งนี้นะครับ ยังไงเราพบกันทุกวันอยู่แล้วนะครับ อ่ะต่อจากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของโชคลาภครับชาววันจันทร์วันนี้มีโชคลาภไหมปรากฏว่าได้ไพ่แปดถ้วยนะครับ ไพ่แปดถ้วยเป็นตัวแทนโชคลาภ ก็ถือว่าวันนี้ยังไม่มีโชคลาภครับแปดถ้วยเป็นไพ่ของความเหงาเปล่าเปลี่ยวนะครับแต่ว่าโชคลาภยังเหงาอยู่นะครับยังไม่ถึงเรานะครับ จากนั้นในแง่ของ การงานของชาววันจันทร์ล่ะครับปรากฏว่าได้ไพ่สิบไม้ สิบไม้เป็นตัวแทนการงานตอบได้เลยว่าวันนี้การงานค่อนข้างเยอะนะครับแต่เยอะยังไงก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างดีคนค้าขายก็ถือว่ามีงานเข้ามาค่อนข้างรัวๆครับแต่สุดท้ายก็ยังคงงานงานเยอะเงินก็เยอะด้วยนะครับอันนี้ก็ถือว่าโอเคครับวันนี้ก็จะผ่านไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของความรักครับความรักของคนวันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่สองเหรียญนะครับ ได้ไพ่สองเหรียญเป็นตัวแทนความรักก็ถือว่า ความรักก็ถือว่าไปได้ระดับกลางๆนะครับเพราะว่าไพ่สองเหรียญเป็นไพ่ของ การหมุนวนการที่จะต้องมีการ เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่า อะไรเขาเรียกว่าหมุนวนเงินต่างๆพอมาใช่ความรักความรักก็ต้องมีการหมุนวนเพราะหมุนวนอย่างนี้ก็ถือว่าความรักก็คือว่าไม่ได้ว่าสัมพันธภาพไม่ใช่ว่า ถือว่าดีเยี่ยมแต่ถือว่าเป็นแค่แค่ระดับกลางๆเท่านั้น ถือว่าก็โอเคระดับหนึ่งนะครับแต่ถือว่า ก็ต้องพยายามที่จะรักษาธรรมชาติเอาไว้ด้วยระดับหนึ่งแต่ถือว่าก็ไม่เสียมากนะครับ ต่อจากนั้นก็จะเป็นในแง่ของ คนโสดครับของเราของคนโสดที่เป็นชาววันจันทร์วันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือไม้เด็กถือไม้เป็นตัวแทนความรักก็ถือว่าความรักยังโอเคอยู่นะครับ สามารถคุยกันได้ด้วยค่อนข้างดีนะครับสัมพันธภาพยังพอต่อยอดได้ค่อนข้างดีนะครับสำหรับคนโสดที่เป็นชาววันจันทร์นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ สุขภาพครับ คนวันจันทร์สุขภาพเป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ควีนถือถ้วยนะครับ สำหรับราชินีถือถ้วยก็ถือว่าสุขภาพยังโอเคอยู่ครับไม่น่าจะต้องห่วงอะไรสำหรับชาววันจันทร์นะครับวันนี้ก็ยินดีด้วยครับในแง่สุขภาพสำหรับชาววันจันทร์นะครับ โอเคครับผมหมดแล้วนะครับสำหรับชาววันจันทร์เราก็จะมาดูในแง่ของชาวอังคาร ชาวอังคารในวันนี้มีอะไรที่น่าต้องน่าห่วงน่ากังวลน่าดีใจไหมนะครับการเงินการงานความรักสุขภาพเป็นเช่นไรบ้างนะครับเรามาดูในแง่ของโชคลาภก่อนครับ ชาววันจันทร์โชคลาภเอ้ยชาวอังคารครับโชคลาภวันนี้ได้ไพ่แปดเหรียญนะครับไพ่แปดเหรียญเป็นตัวแทนโชคลาภถือว่าวันนี้จะมีโชคมีลาภเข้ามานะครับระดับแปดเหรียญถือว่าไม่ธรรมดานะครับถือว่าโอเคระดับหนึ่งนะครับสำหรับชาวอังคาร ต่อจากนั้นการงานของชาวอังคารในวันนี้ล่ะปรากฏว่าได้ไพ่สี่ดาบนะครับ ไพ่สีดาบเป็นตัวแทนของการงานแสดงว่าวันนี้การงานก็จะมีอุปสรรคเข้ามานะครับสำหรับชาวอังคารเพราะนั้นพยายามเตรียมตัวตั้งรับให้ดีนะครับ ถือว่าวันนี้ เอ่ออาจจะได้การงานจะได้ไม่ไม่เข้าเป้าเพราะเท่าที่ควรนะครับการค้าการขายถือว่ายังก็อาจจะไม่ค่อยปังนะครับวันนี้ก็ถือว่าเตรียมแผนตั้งรับดีๆแล้วกันนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของ ความรักครับความรักของชาวอังคารที่ยังโสดอยู่ครับไอ้ที่ที่มีครอบครัวแล้วครับที่มีครอบครัวก่อนปรากฏว่าได้ไพ่เก้าไม้ เก้าไม้เป็นตัวแทนความรักก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับสำหรับเรื่องของความรักนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะต้อง เอ่อเหนื่อยหน่อยก็กันนะครับอาจจะต้องมัน สานความสัมพันธ์นิดนึงแต่ว่าถือว่าความรักยังคงไปได้ด้วยค่อนข้างดีนะครับ จากนั้นก็ในแง่ของคนโสดครับความรักของคนโสดชาวอังคารปรากฏว่าได้ไพ่ห้าดาบ ห้าดาบเป็นตัวแทนของความรักก็ตอบได้เลยว่าวันนี้ความรักยังไม่ค่อยลงตัวครับเพราะว่าห้าดาบเป็นตัวแทนของ ของความเอ่อเรียกว่าความล้มเหลวในแง่ของการฟาดฟันต่อสู้ครับพอมาใช้กับความรักคือวันนี้คุยอะไรกันก็ไม่น่าจะลงตัวไม่เป็นไรครับวันนี้ถ้าไม่ดีก็รอพรุ่งนี้ครับเพราะว่าถ้าเป็นไรวันพรุ่งนี้มาฟังผมใหม่ครับว่าความรักดีขึ้นไหมนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ สุขภาพครับ ชาวอังคารสุขภาพในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยเป็นตัวแทนของสุขภาพเราตอบได้เลยว่าสุขภาพในวันนี้ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับชาวอังคาร ชาวอังคารถือว่าโอเคในในแง่ของสุขภาพก็ยินดีด้วยครับในแง่สุขภาพนะครับสำหรับชาวอังคาร โอเคครับหมดรอบชาวอังคารเราก็จะมาต่อที่ชาววันพุธนะครับ ว่าชาววันพุธการเงินการงานความรักสุขภาพมีอะไรที่ต้องห่วงมีต้องระวังมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ เราก็จะมาดูที่เรื่องแรกก็คือโชคลาภของชาววันพุธก่อนว่ามีโชคลาภไหมนะครับ ปรากฏว่าโชคลาภได้ไพ่สองถ้วยนะครับสองถ้วยเป็นตัวแทนโชคลาภก็ถือว่ามันนี้มีโชคลาภเข้ามานะครับสำหรับชาววันพุธ ถือว่าโอเคเลยนะครับสองถ้วยก็ถือว่าเป็นโชคลาภไม่ไม่ใหญ่ไม่โตแต่ถือว่าก็ยังมีเข้ามานะครับ จากนั้นก็จะเป็นในแง่ของการงานของชาววันพุธครับวันนี้การงานชาววันพุธได้ไพ่เด็กถือไม้ เด็กถือไม้เป็นตัวแทนการงานถือว่าการงานในวันนี้ค่อนข้างโอเคครับเยี่ยมครับ สามารถผ่านพ้น ดูแลการงานทำการงานผ่านพ้นไปด้วยดีคนค้าขายก็ถือว่ามียอดเข้ามาโอเคครับ จากนั้นก็ถือเป็นเรื่องของความรักครับชาววันพุธ ที่มีครอบครัวแล้วความรักเป็นเช่นไรปรากฏว่าได้ไพ่แปดถ้วย แปดถ้วยเป็นตัวแทนของความรักแสดงว่าวันนี้อาจจะต้องมีการเหงาเหงา เพราะอาจจะอีกฝ่ายอาจจะต้องเอ่อไปทำงานคนละจังหวัดคนละที่สักพักนึงนะครับอะไรต่างๆเนี่ยเพราะไพ่แปดถ้วยเป็นไพ่ของความเหงาเปล่าเปลี่ยว คนละประเทศคนละจังหวัดก็ได้นะครับวันนี้นะครับก็ ไม่เป็นไรครับวันนี้สักวันนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจพรุ่งนี้อาจจะมาเจอกันใหม่นะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของคนโสดครับความรักของคนโสดที่เป็นชาววันพุธเป็นเช่นไรปรากฏว่าไพ่เดอะซันขึ้นมา The Sun เป็นตัวแทนความรักก็ตอบเลยว่าวันนี้ความรักอ่านฉลุยถ้าวันนี้ใครจะไปจีบสาวก็น่าจะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะครับเดี๋ยวจะไปสู่ขอก็วันนี้ก็จะได้รับคำตอบที่ตกลงค่อนข้าง เยี่ยมเลยครับวันนี้สำหรับชาววันพุธที่ยังโสดอยู่นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูสุขภาพครับ สุขภาพของชาววันพุธวันนี้เป็นเช่นไรปรากฏว่าจิ้นไพ่สองเหรียญ สองเหรียญเป็นตัวแทนสุขภาพก็ถือว่าสุขภาพอยู่ระดับกลางๆครับ ระดับกลางๆก็ถือว่า ก็ ไม่น่าจะต้องห่วงมากเพียงแต่ว่าก็อยากจะล่าใจก็ พยายามดูแลสุขภาพเหมือนกันแต่ถือว่าสุขภาพอยู่ในระดับกลางๆก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ โอเคหมดแล้วครับสำหรับชาววันพุธ ต่อมาก็เป็นชาววันพฤหัสนะครับเราก็จะมาดูว่า ชาววันพฤหัสการเงินการงานความรักสุขภาพ มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วงไหมนะครับ เราก็มาเริ่มที่โชคลาภของชาววันพฤหัสก่อนครับ ปรากฏว่าโชคลาภได้ไพ่ ควีนถือถ้วย ควีนถือถ้วยเป็นตัวแทนโชคลาภก็ถือว่าจะมีโชคลาภเข้ามานะครับถือว่าไม่เสียนะครับไพ่ใบนี้แล้วก็ถึงเป็นระดับควีนก็ถือว่ามีโชคลาภเข้ามาก็ยินดีด้วยครับชาววันพฤหัส ต่อจากนั้นก็จะเป็นการงานของชาววันพฤหัสครับปรากฏว่าได้ไพ่ The Death พอ The Death มาเป็นเรื่องตัวแทนการงานแต่ว่าวันนี้การงานน่าจะมีอุปสรรคนะครับอาจจะทำอะไรที่ตกลงไว้อาจจะไม่ได้ ลงตัวครับอาจจะต้องมีการลงเลิกสัญญาอะไรต่างๆขึ้นมาก็ได้นะครับวันนี้ต้องระวังนะครับมีแผนสำรองไว้บ้างนะครับให้เตือนไว้เช่นนี้นะครับเพราะว่าวันนี้การงานจะมีอุปสรรคค่อนข้างเยอะนะครับ จากนั้นในแง่ของความรักครับความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วที่เป็นชาวพฤหัสวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่แปดดาบ ไพ่แปดดาบก็ขึ้นมาเป็นตัวแทนความรักก็ต้องเตือนเลยว่าคนที่มีครอบครัวแล้วให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งในในครอบครัวนะครับอาจจะมีความไม่ลงรอยการมีปากมีเสียงกันค่อนข้างเยอะนะครับเพราะระดับแปดดาบก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นตัวแทนของความรักของคนโสดครับสำหรับชาวพฤหัส ปรากฏว่าได้ไพ่ The Wheel of Fortune The Wheel of Fortune เป็นตัวแทนความรักถือว่าความรักวันนี้สำหรับคนโสดค่อนข้าง ประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับคุยกับใครเขาก็โอเค ครับเเห็นดีเห็นงามกับเราไปด้วยนะครับหรือว่า Wheel of Fortune เป็นตัวแทนของดาวพฤหัสถ้าไปสู่ขอใครวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้รับการตอบตกลงค่อนข้างสูงนะครับวันนี้นะครับ สำหรับในแง่ของสุขภาพชาววันพฤหัสครับวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเป็นตัวแทนสุขภาพตอบได้เลยครับว่าสุขภาพในวันนี้ถือว่าเยี่ยมครับเพราะว่าหนึ่งถ้วยถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีไปหนึ่งในแง่ของความสำเร็จและรวมทั้งสุขภาพด้วยนะครับยินดีด้วยครับสำหรับชาววันพฤหัสในแง่ของสุขภาพนะครับ โอเคหมดจากชาววันพฤหัสเราก็จะมาต่อที่ชาววันศุกร์นะครับ ชาววันศุกร์วันนี้การเงินการงานความรักสุขภาพ โชคลาภเป็นเช่นไรบ้างนะครับ เราก็จะเริ่มที่โชคลาภก่อนครับว่าชาววันศุกร์วันนี้มีโชคลาภหรือไม่ อ่ะปรากฏว่าโชคลาภเราได้ไพ่แปดเหรียญ แปดเหรียญเป็นตัวแทนโชคลาภแสดงว่าชาววันศุกร์วันนี้ถือว่ามีโชคมีลาภเข้ามานะครับระดับแปดเหรียญก็ถือว่าไม่น้อยหน้าใครนะครับวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่การงานของคนเกิดวันศุกร์นะครับคนเกิดวันศุกร์การงานในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่สี่ไม้นะครับไพ่สี่ไม้เป็นตัวแทนการงานแสดงว่าการงานในวันนี้ค่อนข้างจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีค้าขายก็มีลูกค้ามีกำไรนะครับการงานก็คุยกันลงตัวครับ ประสานความสัมพันธ์ความร่วมมือค่อนข้างดีนะครับ จากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของความรักครับของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วความรักในวันนี้ปรากฏว่า ได้ไพ่ อัศวินถือถ้วยเป็นตัวแทนความรักก็ถือว่าความรักค่อนข้างดีครับคุยกันอย่างลงตัวมีความสัมพันธ์ที่ดีในแง่ในครอบครัวนะครับสำหรับชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อมาเป็นเรื่องของคนโสดครับความรักของคนโสดชาววันศุกร์ปรากฏว่าได้ไพ่หนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยเป็นตัวแทนความรักก็ถือว่าความรักวันนี้ประสบความสำเร็จค่อนข้างดีครับสัมพันธภาพในความรักสามารถต่อยอดความสัมพันธ์สามารถคุยกันได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ถือว่าเวน่าความรักของวันของคนวันศุกร์วันนี้ค่อนข้าง happy นะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือคนโสดนะครับยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันศุกร์ ต่อจากนั้นเราก็จะมาดูในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ The Justice นะครับ พอไพ่ The Justice เป็นตัวแทนสุขภาพเราตอบได้เลยว่าสุขภาพของชาววันศุกร์วันนี้ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับถือว่าเยี่ยมครับในแง่ของสุขภาพไพ่ Justice คือแปลว่าเป็นไพ่ของความออมชอบถือว่าเป็นไพ่ไพ่ที่ดีไปหนึ่งนะครับยินดีด้วยครับชาววันศุกร์ในแง่ของสุขภาพนะครับ ต่อจากชาววันศุกร์เราก็จะมาต่อที่ชาววันเสาร์นะครับตอนนี้เราทายหมดไปแล้วนะครับหกวันนะครับต่อ เป็นชาววันเสาร์เป็นวันที่เจ็ดนะครับอ่ะเราก็จะมาดูกันว่าชาววันเสาร์วันนี้มีโชคมีลาภมีอะไรที่น่าจะต้องห่วงมีอะไรที่ต้องยินดีไหมนะครับ เราก็เริ่มที่โชคลาภก่อนครับชาววันเสาร์วันนี้โชคลาภได้ไพ่ Chariot Chariot เป็นตัวแทนโชคลาภเป็นไพ่อัศวินอยู่บนรถม้านะครับพอเป็นตัวแทนโชคลาภก็ถือว่ายังมีโชคลาภเข้ามาระดับกลางๆนะครับเพราะว่า Chariot ไม่ได้โชคลาภใหญ่นะครับแต่ถือว่าโอเคมีโชคลาภมีลาภมีมีโชคมีลาภเข้ามานะครับ จากนั้นก็มาเป็น การงานครับการงานของชาววันเสาร์ในวันนี้ปรากฏว่าได้ไพ่ห้าไม้ พอไพ่ห้าไม้ขึ้นมาเป็นตัวแทนการงานแสดงว่าวันนี้การงานจะมีอุปสรรคนะครับอาจจะคุยกันไม่ลงตัวหรือแผนการที่ตั้งไว้อาจจะต้องล้มเหลวหรือก็มีการเลื่อนนะครับหรือว่าคนทำมาค้าขายขายของอาจจะได้ไม่ได้ไม่ตรงเป้านะครับวันนี้ก็เตรียมตั้งรับดีๆนะครับ ก็วันนี้ดวงไม่ดีพรุ่งนี้มาฟังผมใหม่นะครับว่าดวงดีขึ้นหรือยังนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ความรักครับความรักของคนเกิดเป็นเสาร์วันนี้ ปรากฏว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ The Fool The Fool ถือว่าโอเคครับความรักก็ถือว่ายังไปได้แต่เป็นได้ระดับกลางๆนะครับถือว่าไม่ได้ว่าเยี่ยมอะไรมากแต่ถือว่าโอเคพอไปได้ระดับกลางๆนะครับเพราะ The Fool เขาไม่ได้ว่าเป็นไพ่เสียเอ่อมากแต่ว่าความรักเนี่ยถือว่าเป็นความรักที่ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ แต่พอมาใช้แต่คนที่มีครอบครัวแล้วก็ถือว่า เออผมให้คำว่ากลางๆแล้วกันจะดีกว่านะครับ ต่อจากนั้นก็มาดูในแง่ของคนโสดครับ คนโสดความรัก เป็นยังไงสำหรับชาววันเสาร์ปรากฏว่าได้ไพ่ Justice Justice เป็นตัวแทนคนโสดความในแง่ของความรักสำหรับชาววันเสาร์ก็ถือว่าโอเค ความรักยังคงคุยกัน ต่อเรื่องที่ดี เพราะว่า Justice เป็นตัวแทนของความออมชอมนะครับ ถือว่าความรัก การสัมพันธภาพการยังคงประสานสัมพันธ์คุยกันได้ลงตัวครับสำหรับชาววันเสาร์ที่ยังโสดนะครับ จากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ การสุขภาพครับเราวันเสาร์วันสุขภาพวันนี้ปรากฏว่าขึ้นไพ่ The Strength ครับ ก็ตามชื่อครับ The Strength ก็คือยังแข็งแรงอยู่ครับ มีความแข็งแรงขนาดง้างบ่าสิงโตได้นี่ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแสดงว่าชาววันเสาร์วันนี้สุขภาพถือว่ายังเยี่ยมอยู่ครับ ก็ หมดแล้วนะครับสำหรับชาว เจ็ด วันทั้งหมดประจำวันนี้นะครับ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก ก็ดวงที่ทายไปทั้งหมดเป็นดวงทั่วไปนะครับ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงท่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แต่แนะนำว่าถ้าต้องขายตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้ทักมาดูตัวเป็นการส่วนตัวจะดีกว่านะครับ แล้วก็ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปแล้วก็พบกันใหม่ครับคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ